สลดสายมู รถพังยับ เจ็บสอง ตายหนึ่ง เมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันนี้ สน.พหลโยธิน รับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งชนรั้วกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกขาเข้า แขวงจอมพล เขตจตุจักร จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ก่อนไปตรวจสอบ พร้อมแพทย์นิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุก่อนถึงทางเข้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ห้าสิบ เมตร พบรถตู้ยี่ห้อฮุนได รุ่น เอส หนึ่ง สีน้ำตาล ทะเบียน ฮนกฮูก วแหวน สองสี่สี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร สภาพพังยับเยิน พลิกตะแคงซ้ายกระจกแตกทุกบาน ประตูสไลด์หลังขวาหลุด ติดกับรั้วเหล็กและต้นลีลาวดี ส่วนต้นไทรที่อยู่บนฟุตบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ นิ้ว ขาดสองท่อน ตรวจสอบภายในรถบนคอนโซลติดกับกระจกฝั่งคนขับ มีกระป๋องเบียร์อยู่หนึ่งกระป๋อง โดยมีนางสาวพิชยาพรคล้ายสอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้โดยสารกระเด็นออกมาห่างนอกตัวรถหนึ่งเมตร เสียชีวิต นายฉัตรวัฒน์โพธิธรรมบูรณ์ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บ นายภัควัฒน์จดเกาะ อายุ สามสิบสี่ ปี นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บ กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ ส่วนผู้ครอบครองรถระบุชื่อนางอภิสราอุดมรักอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี จากการสอบถามนายฉัตรวัฒน์เปิดเผยกับกู้ชีพว่ามาจากบ้านย่านพระรามสองเพื่อจะไปไหว้เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุตนขับเลนขวาสุดแล้วรถเกิดสะบัดทำให้เสียหลักผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบภาพกล้องหน้ารถพบว่าเป็นถนนสี่เลนโดยเลนขวาสุดมักมีแอ่งน้ำขังขนาดเล็กตลอดทางคาดว่าเกิดจากที่มีรถน้ำมารดต้นไม้เกาะกลางถนนก่อนหน้านี้ซึ่งรถคันดังกล่าวขับอยู่ในเลนที่สามแล้วเบี่ยงไปเลนขวาเพื่อแซงรถคันข้างหน้าเมื่อพ้นแล้วรถเกิดเสียหลักถลายเข้าซ้ายจนเกิดเหตุดังกล่าวร้อยตำรวจเอกภัทรชัยกล่าวว่าอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองนั้นได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเล็กน้อยพร้อมให้แพทย์ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดโดยจะเดินทางไปสอบสวนภายหลังเบื้องต้นจะตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดละแวกจุดเกิดเหตุพร้อมกับนำภาพกล้องวงจรปิดหน้ารถไปทำการตรวจสอบก่อนจะสรุปสำนวนดำเนินการขั้นต่อไป